มาเยี่ยม
ครับผม
ร้านเครื่องเสียงนะครับ ตู้ลำโพง Bookshelf นะครับ คือเน้นการฟังนุ่มๆในห้องนะครับนี่
ในบ้านสบายเลยเครื่องเสียงบ้าน
ในบ้านนะครับนี่โอ้โหใหม่กิ๊บเลย ของเราผ่านแบบการตรวจสภาพเรียบร้อยใช่ไหมเฮีย
ใช่ครับผมคัดสินค้ามาขายผมบอกเลย
ครับผม เน้นขายแบบ เอาคุณภาพเสียงนะครับ
ครับ ใช่ครับ
นี่ ท่านใดชอบนะครับ เครื่องเสียงลำโพงแนว ฟังสบายๆในห้องนะครับ นี่ วันนี้จัดมาเยอะเลย
ไอ้ลำโพงสไตล์พวกเนี้ย
ครับผม
มันขายดีมากในประเทศอังกฤษนะเขาขายในประเทศอังกฤษด้วยนะขายแข่งกับลำโพงนอกเลยนะ
อ๋อเหรอ
ผมบอกให้ไม่ใช่ว่าดังในญี่ปุ่นอย่างเดียวนะ
ไม่ใช่ว่าตัวเล็กเสียงไม่ดีนะครับ
ครับ
เสียงนุ่มนะครับ นี่
เสียงนุ่มรายละเอียดเสียงโปร่งฟังสบาย
ครับผม
ครับ
นะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องเสียงแนว
เนี่ย test ให้ดู
นี่นะครับ เสียง
test ให้ดู
ผมถ่ายเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ท่านผู้ชมก็รับชม
แหมนี่ถ้าข้างบนไม่รกนะผมจะพาขึ้นไปดูข้างบนนะเจอแอมแบบเนี้ย
อ๋อ
แอมแบบเนี้ย